สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 22 มีนาคม 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ ขอเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์ 3 ใบนะคะ คนวันอาทิตย์มี 4 ไม้เท้านะคะ มี 7 ไม้เท้าวันนี้งานล้วนๆนะคะ นะมี The Fool นะคะเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะคะก็ เรื่องของหน้าที่การงานบ้านช่องเจ้าชะตาเนี่ยดูจะมีความสุขสำเร็จดีนะคะหรือว่าได้รับ เรียกว่าความสำเร็จใดๆเกิดขึ้นนะคะหรือเขาบอกว่าเรื่องของหน้าที่การงานบ้านช่องนะมีเรื่องของความมั่นคงดีนะคะนะการงานก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยวันนี้นะมี challenge นะคะแต่ว่า ถ้าคุณไม่ย่อท้อเนี่ยยังไงมันก็สำเร็จอยู่แล้วนะคะเพราะว่า7ไม้เท้าเนาะนะคะมี The Fool นะคะวันนี้อาจได้เที่ยวเล่นเย็นใจถ้าคุณไม่ได้เป็นคนไปเที่ยวนะคะอาจจะมีคนเดินทางมาชวนไปเที่ยวหรือว่า มาหาคุณก็เป็นได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ เขาบอกว่า นะฮะอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นเริ่มทำอะไรใหม่ๆปลูกสร้างนู่นนี่นั่นนะคะนะก็จะสุขสมหวังดีนะคะมี The Star นะคะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเขาที่มันจะสำเร็จและสมหวังได้เนี่ยมันต้องทำจากสองมือของคุณเท่านั้นนะคะอาศัยคนอื่นไม่ได้เลยคือทำอะไรต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ตามนั้นเลยต่อไปคนวันจันทร์บ้างนะคะ คนวันจันทร์3ใบนะคะ คนวันจันทร์มี7ดาบ มี Judgment นะคะ Judgment ทำไมชอบออกคนวันจันทร์นะ แล้วก็มี7ถ้วยนะคะนะเขาบอกว่า7ดาบเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะโยกย้ายนะคะหรือว่าการขนส่งนะคะสินค้า transfer ส่งของ Delivery ต่างๆเกิดขึ้นนะคะนะถ้ามองเป็นเรื่องของการเดินทางได้ด้วยไหมก็ได้นะคะถ้ามองถ้าจะมองอย่างนั้นมันก็มองได้นะคะมันอาจจะเป็นการเดินทางใกล้หรือไกลก็ได้นะคะหรือคุณอาจจะนำพาอะไรไปไหนก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายประเทศนะคะย้ายที่ทำงานนะคะย้ายบ้านนะคะก็ได้นะคะนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มี judgment ด้วยอ่ะก็คือมันเหมือนกับสิ้นสุดการรอคอยนะคะสิ่งที่คุณอยากรู้คุณจะได้รู้นะคะผลของการกระทำมันจะออกมาโชว์นะคะความลับอาจถูกเปิดเผยนะคะอันนี้3กรณีนะคะนะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วถูกไหมนะคะที่เคยพูดกันบ่อยๆนะคะแล้วก็จะมี7ถ้วยเนี่ยเขาบอกว่า7ถ้วยก็คือ create อะค่ะนะคิดมากคิดเยอะนะคะหรือว่าวางโปรเจกต์เยอะนะคะตอนนี้นะแต่อาจจะเป็นได้แค่ความคิดเท่านั้นเองเพราะว่ามันยังทำอะไรจริงจังไม่ได้หรือว่าถ้าทำได้ก็ทำได้แค่ทีละอย่างเดียวนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ ไพ่ออกตัวนี้นะตัว High Priestess นะคะอาจจะเตือนเรื่องของสภาวะอารมณ์ที่มันเป็นสองขั้วนะคะนะขึ้นเร็วลงเร็วก็ต้องระวังกันนิดนึงนะคะหรืออีกในหนึ่งอาจจะเตือนถึงเรื่องของ Sixth Sense นะคะหรือความลี้ลับต่างๆคุณอาจสัมผัสอะไรบางอย่างได้โดยที่ รู้อยู่คนเดียวประมาณนี้เนาะนะคะตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวัน อังคารนะคะ3ใบนะคะ คนวันอังคารมี4ไม้เท้าเหมือนกันนะคะ นี่ มี Tower นะคะ มีถ้วยนะคะเขาบอกว่าคนวันอังคารนะก็เรื่องของการงานบ้านช่องก็ดีค่ะนะคะมีความมั่นคงยั่งยืนดีนะคะนะบางคนได้ สมรสนะคะหรือว่าบางคนได้ถูกขอแต่งงานนะคะในวันที่22นี้นะบางคนจะบอกว่าเรื่องที่เกิดภายในวันที่22มันจะเป็นเรื่องที่ปุบปับฉับพลันนะคะอาจจะทำให้ตกอกตกใจได้แต่น่าจะเป็นไปในเชิงบวกนะคะถ้าสมมุติว่า คุณไม่เกิดไปทะเลาะมีปากเสียงกับใครนะคะคุณไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะในวันที่22เนี่ยก็น่าจะได้อะไรมาแบบปุบปับฉับพลันนะคะอย่างเช่นโชคลาภข่าวดีนะคะหรือถูกขอแต่งงานแบบปุบปับฉับพลันก็เป็นได้นะคะอันนี้ก็ แล้วแต่คนแล้วแต่เคสกันเลยนะคะก็ตามนั้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ มันอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะนะระวัง ขี้ลืมนะคะไปลืมข้าวของไว้ที่ไหนแล้วมันจะสูญหายได้นะคะอันนี้ต้องระวังนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันพุธ คนวันพุธ3ใบนะคะ คนวันพุธมี6ไม้เท้า8ไม้เท้า และ8เหรียญนะคะ ไพ่ดีมาก นะคะคนวันพุธก็บอกว่าเรื่องของหน้าที่การงานนะคะมีความมั่นคงนะคะแล้วก็มีลักษณะที่มันจะ เรียกว่า flexible มากขึ้นนะคะให้กับคุณยืดหยุ่นให้กับคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ นะคะบางคนก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเพราะว่ามันมี8ไม้เท้าพุ่งไปข้างหน้าหมายถึงความเจริญงอกงามงอกเงยนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะแถม งานนี้ยังสร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะหรือบางคนรอขายโปรเจกต์งานต่างๆก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะมันเป็นทิศทางที่พุ่งไปข้างหน้าคือไม่หยุดแล้วนะคะมีแต่จะเจริญมากขึ้นนั่นเองเรื่องงานปังปุริเย่ได้เงินค่ะนะคะขอไพ่ทักพิเศษ นี่ไงจะได้เลี้ยงฉลองเฉลิมฉลองนะคะจะได้เฮได้ดีใจนะคะก็ตามนี้เลยนะไพ่ดีไม่พูดเยอะนะฮะต่อไป คนวันพฤหัสบ้างนะคะ วันพฤหัสมีกับ10ดาบนะฮะ มี ราชินีนะคะ The Empress นะฮะ มีTemperance นะคะก็เขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะมี10ดาบอย่างนี้ต้องระวังเจ็บป่วยนะคะบางคนก็ปวดเนื้อปวดตัวนะคะช่วงนี้นะไม่สบายนะคะปวดหลังปวดสะบักปวดคอปวดสะโพกปวดเอวได้นะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นนะคะไม่เป็นทางด้านร่างกายก็จะเป็นทางด้านจิตใจนิดหนึ่งนะฮะ มีEmpress เข้ามานะคะเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะ คือคุณก็ยังอยู่ดีแหละค่ะนะคะไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกนะยังกินดีอยู่ดีมีความมั่นคงดีอยู่นะคะนะแต่ว่า Temperance เนี่ยมันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงถ่ายเทอะไรบางอย่างนะคะเกิดมวลพลังงานขึ้นนะคะหลังจากการเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีนะคะหรือมองได้อีกแบบหนึ่งว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณย่ำแย่นะคะถ้าป่วยก็ป่วยคือแบบ หยุดนิ่งล้มหมอนนอนเสื่อทรมานนะคะประมาณนี้นะถ้าป่วยนะคะแต่ตอนนี้มันกำลังจะดีขึ้นฟื้นขึ้นเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นก็มองได้แบบนี้นะคะหรือบางคนก็มีปัญหามีเรื่องในใจนะคะก็ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วค่ะนะคะแล้วมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย เขาบอกว่าการเงินนะมันลำบากนิดนึงนะคะก็ต้องระวังนะคะหรือบางคนที่อยู่ในต่างแดนต้องระวังเพราะว่า มันไม่สุขสบายนะคะมันค่อนข้างที่จะต้องลำบากนิดนึงนะคะตามนั้นนะคะ ต่อไป วันศุกร์บ้างนะคะ คนวันศุกร์3ใบ มีไพ่พระนะ มี8เหรียญนะคะ มีถ้วย1ถ้วยนะคะคนวันศุกร์เขาบอกว่า เจ้าชะตาวันนี้ได้ไพ่พระนะคะก็รู้สึกว่าคุณจะมีความปรงหรือว่าความเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นบางคนก็มีจิตใจเมตตากรุณานะคะมีคุณธรรมในใจนะคะบางคนก็คิดที่จะทำบุญแผ่เมตตาแผ่กุศลนะคะให้กับ ชาวโลกสรรพสัตว์ทั้งปวง <laughs> นะคะออกแนวสายบุญสายธรรมนะคะในช่วงนี้นะคะหรือบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ ไปทำกับวัดไปทำกับอะไรก็คือมีจิตเมตตากับหรือว่าให้ทานกับผู้คนทั่วไปก็ได้นะคะนะช่วงนี้ก็คือมองได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะนะแล้วก็มี8เหรียญก็คือนั่นแหละค่ะนะคะความรู้ความสามารถหรือว่า skill ที่มีอยู่สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้เป็นอย่างดีนะคะแถมมี1ถ้วยอีกนะคะกำลังจะมีโชคมีลาภนะคะมีความ พิเศษใดๆที่เขาจะมอบให้คุณเขาก็คือแบบเหมือนกับว่าเทวดาจัดสรรนะคะมันเป็นบุญของคุณนะที่จะได้สิ่งนี้นะคะนะอาจจะเป็นความรักก็ได้นะคะนะแต่ดิฉันว่ามองว่า มากับไพ่พระอย่างนี้ไม่น่าจะใช่ความรักนะคะอาจจะเป็น เรื่องของโชคดีข่าวดีใดๆนะคะแต่ถ้าใครใช่ก็โอเคนะนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ เขาบอกวันนี้เหนื่อยนิดนึงนะแต่สำเร็จนะคะนะสู้ๆนะเหนื่อยแต่คุณทำได้เอาไหวเอาอยู่นะคะไม่ต้องกลัวเลยไพ่ดีมากค่ะนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะ3ใบให้คนวันเสาร์นะคะมีราชินี มี Lover นะคะ มี2ไม้เท้านะคะเขาบอกคนวันเสาร์ช่วงนี้นะเหมือนกับว่า มีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ดีนะคะนะถ้าเรื่องความเป็นอยู่เนี่ยคุณไม่เป็นรองใครนะคะกินอยู่ดีมีความสุขตามอัตภาพของแต่ละคนแรงไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะนะยังคงเป็นมีความเป็นผู้นำอยู่เสมอถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เป็นหัวหน้าหรือว่าอะไรนะแต่ว่าความคิดความเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยยังเป็นผู้นำคนอื่นหรือตัดสินใจหรือว่า ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้ดีอยู่เสมอเลยนะคะนะแล้วก็ มีความอุดมสมบูรณ์ดีจะบอกว่าคุณผู้หญิงเนี่ยตั้งครรภ์ได้นะถ้าได้ไพ่ใบนี้นะคะก็ลองตรวจครรภ์ดูใครอยากมีลูกมีน้องเนาะนะคะแล้วก็มี The Lover อย่างเงี้ยนะมันมีเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการเริ่มหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีเวลาที่ใช้กับคู่รักมากเป็นพิเศษนะคะหรือว่าคู่ของคุณในทุกๆด้านนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมองไปเรื่องการงานไปเลยก็ได้นะ3ใบนี้นะคะก็คือ รอสัญญาณบางอย่างเพื่อที่จะ เริ่มงานใหม่นะคะนะหรือริเริ่มจัดตั้งบริษัทก็ได้มีหุ้นส่วนขึ้นมานะคะหรือริเริ่มที่จะขายลูกชิ้นก็ได้มีหุ้นส่วนขึ้นมาคือรอสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่ตอนนี้นะคะถ้าเขา say yes ฉันพรุ่งนี้ซื้อกระทะเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะซื้อกระทะมาทอดลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆนะคะนะบางคนอาจมีเรื่องของการวางแผนการเดินทางด้วยนะคะหรือวางแผนงานต่างๆนะฮะอยากจะมีความมั่นคงที่มากกว่านี้นะคะตอนนี้มันก็มีพอมีอยู่แต่ว่าอยากจะได้อะไรที่มันดีกว่านี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ไพ่บอกว่า เรื่องของการเงินเนี่ยนะก็คือว่าได้มาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆไม่ต้องหวังพึ่งโชคชะตาใดๆนะคะนะก็คือสองมือนี้แหละค่ะสร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีจะได้เงินก็คือจากน้ำพักน้ำแรงเท่านั้นนะคะก็โอเคนะดีนะคะจบแล้วนะทั้ง7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ